วันนี้เรามาอยู่ริมถนนเส้นเลียบด่วนรามอินทราข้างบนนั้นนะทางด่วน แล้วก็มาอยู่กับแบงค์ร้อยนี่ไง กับรายการร้อยอย่างหรูไปกินกันแบงค์ร้อยของเราเดี๋ยวจะพาไปหาของอร่อยกินกัน อันนี้อะไรป้ายเฮ้ยโปรโมชั่นแปดสองศูนย์ แปดสองศูนย์เอ้ยไม่เอาแล้วเก็บแบงค์ร้อยเก็บเลยเก็บเลยแบงค์ร้อยมาเก็บเอา title คืนไปด้วยเอา title คืน ไม่ร้อยอย่างหรูละเปลี่ยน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 เอาเป็นเอ่อ story have is complain มากินเป็ดปักกิ่งกันดีกว่าที่ร้านนี้ Tamade เป็นร้านวากิวโอมากาเสะซูกิยากิแล้วก็ก็เอาว่าร้านอาหารญี่ปุ่นแหละไปเข้าไปกันเลย ด้านหน้าก็จะมี เอ่อป้ายเอ่อไม่ใช่ป้ายสิเมนูมีเมนูให้ดูก่อนเข้า เอ่อร้านจะอยู่เส้นเลียบด่วนรามอินทรานะจะมาก็ search แล้วกัน Tamade ก็ตามที่พิมพ์ชื่อไว้ละอันนี้ข้างในร้านดูบรรยากาศก็จะมีเป็นบาร์ของเชฟเห็นไหม สามารถดูได้เลยนะเชฟร้านนี้เขาสะอาดสะอาดแล้วก็บรรยากาศดี บรรยากาศดีมากๆมีเครื่องดื่มนี่ดู ดูในตู้สิเห็นไหมมีของกินมากมายเป็นเครื่องดื่มแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยแต่ว่าเราไม่ได้ ดื่มสายนี้นะ แต่ว่าจะมากินเป็ด ไปดูบรรยากาศก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาสั่งเป็ดกัน อันนี้เมนูได้เมนูมาแล้วมาดูกัน มีของน่ากินหลายอย่าง เยอะแยะมากมาย อ่ะดูเมนูซะหน่อย แต่ว่าเราจะกินเป็ดแล้วนะราคาก็ตามที่ขึ้นในหน้าจอตอนแรกเลยเป็นช่วงโปร โอ้หอยนางรมก็น่ากินแต่ไม่ไหวอะเรากินหลายอย่างไม่ได้ เอาอันนี้แหละ เป็ดปักกิ่งจากราคาเต็มพันสองเขาลดลงมาเหลือ แปดอะไรนะแปดสองศูนย์หรือแปดเก้าศูนย์นี่แหละเมื่อกี้จำไม่ได้ละ ดูสิอาหารญี่ปุ่นก็น่ากินหลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเนี่ยจะกลับมากินอาหารญี่ปุ่นอีกสักที รอบนี้ขอกินเป็ดก่อน ว้าวมีเนื้อวากิวเนื้อโอ้ยน่ากินหลายอย่างเลย อ่ะไปปิดก่อน ส่วนอันนี้เมนูอีกเล่มหนึ่งอันนี้ไงชื่อร้าน Tamade เห็นไหม Tamade อ่าอันนี้เป็นเซตแบบมื้อกลางวัน เป็นอาหารเป็นเซต โอเคไปกินเป็ดกันเลยดีกว่า เป็ดมาแล้วนี่ไง นี่ พนักงานเขาก็แร่ แร่หนังเป็ดดูสิเป็ดตัวใหญ่มากเลยนะอ่ะลองเทียบกับมือพนักงานดูแล้วกันเห็นปะ เป็ดคือตัวใหญ่มากอันนี้เขาบอกว่าเป็นเป็ดเชอรี่นะก็แร่ออกมาแร่สิรอลิงนะแร่หรือรอเรือไม่เป็นไรไม่ใช่รายการภาษาไทย รออะไรก็ได้ตอนนี้รอเป็ดอ้าวหันออกมาพนักงานบอกว่าอันนี้จะเป็นเป็ดเอ่อหะเป็นเป็ดเชอรี่ไว้ใครแอบถ่ายเนี่ยอ๋อเราเอง จะเป็นเป็ดเชอรี่ตัวใหญ่ๆแล่ออกมาเนี่ยจะได้เป็น สิบหกชิ้น นี่ไง พนักงานนี่อย่างเซียนมากเลยนะ แล้วเราชอบตรงนี้แหละคือเขามาแร่ให้เห็นเนี่ยมาแร่หนังเป็ดให้เห็น บนโต๊ะเลย คือให้รู้กันไปเลยว่าเนี่ยเต็มตัวนะ บางร้านเนี่ยเขาจะไปแล่จากข้างหลังมาใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะมันครบหรือเปล่าหน้ามันเต็มตัวหรือเปล่า แต่นี่คือเห็นเห็นเลย ส่วนเนื้อเนี่ยเดี๋ยวก็จะไปทำเป็นเมนู อ้าว ครบ สิบหกชิ้น นี่ไง อ้าว ดูความมันวาวของหนังเป็ด น่ากินไหม แล้วก็น้ำจิ้ม แอบถ่ายสักรอบหนึ่งโอเค ไปกินกันเลย อันนี้แผ่นแป้ง วิธีกินเป็ดปักกิ่งก็เหมือนร้านเป็ดปักกิ่งทั่วไปนะ ปกติเป็ดปักกิ่งเนี่ยจะมีแต่ในร้านอาหารจีนใช่ไหม แต่นี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีเป็ดปักกิ่ง คือดีมากเลยอ่ะ เพราะว่าบางทีเรา เรา เราชอบกินเป็ดปักกิ่งเนี่ย แต่ว่าคนที่ไปด้วย อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตามเนี่ย เกิดว่าเขาไม่ได้ชอบกินอาหารจีนล่ะ เขาอยากกินอาหารญี่ปุ่นเงี้ย อ้าว ก็ดีเลย ก็กินได้ทั้งเป็ดปักกิ่งด้วย กินอาหารญี่ปุ่นได้ด้วย อ้าว มาห่อต่อ ห่อไป วิธีห่อก็แบบนี้แหละ เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วต้องห่อแบบนี้หรือเปล่านะ แต่เราก็กินแบบนี้มาตลอดอ่ะ นี่ อ้าว พันไป แล้วก็กิน ปกติกินให้อร่อยเราจะชอบกัดทีละครึ่ง แต่นี้พอดีอีกมือนึงถือกล้องขอกินคำเดียวแล้วกัน ส่วนอันนี้เป็น เอ่อ เปรี้ยวหวาน ก็คือว่าพอเขาหั่นหนังเป็ดออกไปแล้วอ่ะ เขาก็เอาเนื้อไปทำเป็นเมนู ซึ่งจะมีเมนูหลายอย่างให้เลือกนะ แต่อันนี้เราเลือกเป็นเปรี้ยวหวาน เต็มๆเลย สิบหกชิ้น แล้วก็เปรี้ยวหวาน แผ่นแป้งจะมาพอดีกับหนังเป็ดนะ เวลากินก็กินให้พอดีกัน บางคนจะชอบกินแบบว่า ไม่ ไม่อยากให้เค็มมากก็จะห่อแป้งสองชิ้น แล้วก็หนังเป็ด แต่พอกินหมดมันก็จะหมดไม่พร้อมกันใช่ไหม เวลากินเป็ดปักกิ่งเนี่ยให้กินให้พร้อมกัน อ้าว อันนี้เปรี้ยวหวาน มาลองเลย เปรี้ยวหวานเป็ด ก็จะมีผักมีอะไรมาด้วย ก็ตามสไตล์ของเปรี้ยวหวานเลย รสชาติดี รสชาติก็ถูกปากคนไทยเลยแหละ นี่อร่อยมาก ไม่ไหวแล้วจริงๆอยากกินหลายอย่างนะ แต่ว่าแค่เมนูเดียวนี้เราก็แน่นแล้วอะโอเค หมดเกลี้ยง นี่เอาดูสภาพ โอ้โห เหนื่อยเลยอะบอกเลยมื้อนี้เหนื่อยจุกแน่นอร่อย มีโอกาสมาลองกันนะ ร้าน Tamade search Google มาได้เลย แล้วก็ในตอนหน้าถ้าอยากให้พาไปกินอะไรก็บอกกันได้นะ ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย